ข้ามสะพานมอญมาแล้วค่ะนี่ฝั่งนี้ ฝั่งฝั่งพม่านะคะ มีกาแฟก่อนแล้ว นี่ครัวแม่จินกาแฟกาแฟนะคะ สะพานศรีสุวรรณคีรี อ่าไม่ละค่ะ ค่าเรือคนเท่าไหร่พี่ ค่าเรือเหมาเป็นลำหรือเป็นรายหัวจ๊ะ ลำเท่าไหร่จ๊ะ
สามร้อยครับ
อ๋อ ถามไว้ก่อนเผื่อมีใครมางวดหน้า
ไปได้ครับ
จ้ะไม่เดี๋ยวเขาจะกลับแล้วเลยข้ามมาอยากไม่เคยถึงฝั่งคันนี้ ขอบคุณมากค่ะ มีร้านเจ๊มีตังด้วย อืม สะพานศรีสุวรรณคีรี โอเคค่ะ